ทำไมไม่ถ่าย
เอาถ่ายได้ไง สวัสดีจ้า วันนี้เราเข้ามาพบกับ มูลออคิดบายเจสสิก้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ นี่อยู่กับน้องแป้งหอม เอาอ๋อน้องหอมมานั่งดูไหนล่ะไหนล่ะ เอ้ย
จำได้จำได้
นี่น้องหอมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะเร็ว วันนี้มานั่งดูนะถ่ายคลิปใช่ไหมคะ ถ่ายคลิปอะไร คิดออกอะไร
คือกล้วยไม้
โอเคไปทางกำลังใจให้นะนะคะ ก็วันนี้ วันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2564 เรารุ้นหวยเสร็จแล้วเราก็ มาสู่กล้วยไม้นะ ถูกไม่ถูกไม่รู้ แต่ว่า กล้วยไม้เราก็ยัง ออกดอกเอามาชมกัน ก็วันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายชนิดหนึ่งที่ เป็นเอื้องสายที่ไม่ได้มีในประเทศไทย เป็นเอื้องสายที่ ให้ดอกน่ารักสีม่วง กลีบสีขาวตาสีม่วงนะจ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้ ต้องรีบถ่ายก่อนที่ดอกมันจะโรย <laughs> ตอนแรกว่าจะถ่ายพรุ่งนี้แต่ว่าโอ๊ย ช่วยดอกมาโรยก่อน ก็เดี๋ยวเรากลับกล้องกันแล้วก็มาคุยกัน ก็จะเป็นเอื้องสายตัวนี้จ้า ซึ่งถ้าเอื้องสายตัวนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะจ๊ะ อาจจะไม่ค่อยรู้จัก นี่ดูใบเขาก่อน นี่คือใบเขา นั่นนะขอจัดแจงนิดนึง อ่ะเอื้องสายตัวนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่า เอาชื่อวิทยาศาสตร์ก่อนนะชื่อวิทยาศาสตร์จะเรียกว่า Dendrobium transparens นะจ๊ะ Dendrobium transparens หรือชื่อภาษาไทยเราจะเรียกกันในวงการว่า เอื้องสายม่วงเวียดนามนะจ๊ะ เอื้องสายม่วงเวียดนามนี่ลำเขานี่ก็ใบเขา จะเรียกว่าเอื้องสายม่วงเวียดนามเดี๋ยวเรามาดูดอกกัน อันนี้ดอกมันหลงมานิดนึง ดอกมันหลงมา เอื้องสายชนิดนี้ มีถิ่นกำเนิดตั้งแต่เทือกเขาฮิมาลัย อินเดียสิกขิมบังคลาเทศเนปาลพม่าแล้วก็กระโดดข้ามไปเวียดนามเลย ซึ่งตามรายงานนั้นก็คือ ไม่มีในลาวไม่มีในไทย ก็คือโซนตั้งแต่อินเดียพม่าบังคลาเทศ ข้ามไทยกับลาวแล้วก็ไปเวียดนามเลย เราก็จะเรียก กันในวงการว่าเอื้องสายม่วงเวียดนาม นะจ๊ะ ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ดอกกลีบสีขาวปากสีม่วงนะจ๊ะม่วงเข้มอย่างนี้เลย เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างดอกที่จะให้ชมกันเนี่ยจะเป็นของ คุณวูดดี้นะจ๊ะ นางปลูกไว้แบบเลิศมาก ดอกแบบว่าดกผกแบบดกพลูๆเลยน้องก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆลำต้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นลำๆก็เป็นเอื้องสายอะจ้ะ เป็นลำๆแบบนี้ แม่หอมจ๋าแม่หอมถือกล้วยมาให้น้าหน่อยได้ไหมถือกล้วยมาให้น้าหน่อยสต็อปเกมก่อนลูกมา เร็วๆนางแบบนะนางแบบนะเดินเข้าไปข้างในค่ะเดี๋ยวจะมีนางนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่เอ้าผิดทางเดี๋ยวนางแบบจะมีเดินนางแบบเดินเข้าไปข้างในค่ะอ้อมไปโอ้ย นางแบบยืนตรงข้างในค่ะยืนข้างใน นางแบบถือต้นนี้ค่ะให้น้าหน่อย เดี๋ยวต้นนี้ ถือเดินหนูเดินถอยข้างหลังเข้าไปข้างในค่ะ เห็นไหม อึ๊บโอ้ยน้าก็จะนั่งหงายหลังแล้วก็อีก็จะหัก ยืนถือนิ่งๆนะให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ก็จะเป็นลักษณะต้นเขานะคะ ก็จะเป็นเอื้องสายนะจ๊ะ แบบนี้นี่และนี่คือใบเขา จะเขียวๆเห็นไหมนี่พอจำได้ไหมหนูถือนิ่งๆนะคลิปเมื่อวานนี้ทำให้ชมกันก็คือการทิ้งใบเขาเอื้องสายเห็นไหมจ๊ะตัวเนี้ย อย่าง หนูถือนิ่งๆนะอันเนี้ยมีใบ มีนิ่งๆจี้ <laughs> มีใบแต่ไม่มีดอกแต่ลำเนี้ยเห็นไหมหนูนิ่งๆนะ นี่เห็นไหมเห็นตาดอกเขาไหมไม่มีใบแต่มีดอกเห็นไหม ลักษณะเดียวกันเลยการนี้ก็เหมือนกันเหมือนเอื้องสายทั่วไปก็คือพอถึงหน้าแล้งปุ๊บก็งด เขาเรียกว่าลดการให้น้ำคือให้น้ำน้อยลงจากปกติเราจะลด ขาอันนี้มันดอกที่เหี่ยวแล้วไง เดี๋ยวโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูเดี๋ยวดูดอกบานหน่อย โอ้ยถือดีๆ โอ้ย หนูถือนิ่งๆสิคะ นี่ดอกบานเขานะ อันนี้คือมันออกมานิดเดียวแต่ว่าปกติแล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยดีๆนะ หนูระวังลองจับหนูไปตรงนี้ มันก็จะออกมาเต็มลำเลยเนี่ยดูก้านนี้ดูก้านนี้เห็นไหม เราตุ่มๆเยอะมากเอาไปของถอยพี่ค่ะเนาะถอยไปถอยพี่ ไม่หนูถือกล้วยไม้ไปด้วย ถือนิ่งๆนะเอาไม่โฟกัสเอาลงมาเอาลงไว้ตรงอกหนูสิเธอไกลสูงเกิน เห็นไหม ก็จะเป็นเอื้องสายแบ๊วๆ ถือไว้ต้องพุงอ่ะไว้ต้องพุงขึ้นไปอีก ขึ้นอีก นี่เห็นไหมให้ผู้ชมดูชัดๆนี่ ดอกเขาสวยไหมคะ สวยไหม
ไม่
เอ้าสวยสินะไม่สวย เอาเต้นเอาไปหอมมันเต้นแล้วเอาเต้น เรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะวันนั้นของอาไปหอมนะถือเองมาแต่นี้ อันไปหอมยุ่งไปสิคุยกันก่อน
ไม่
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อก็เอื้องสายตัวนี้ก็จะเป็นเอื้องสาย ที่เลี้ยงก็คือเลี้ยงง่ายนะ แล้วก็แตกหน่อเก่งเขาจะแตกตะเกียงแตกลำบ่อยด้วย การเลี้ยงก็เหมือนเอื้องสายทั่วไปเลย เห็นไหม นี่อันเนี้ย เนี่ย ไม่โฟกัสงงมากไม่โฟกัส ไม่โฟกัสงงมาก เขาก็จะเลี้ยงเหมือนเอื้องสายทั่วไป เป็นไม้ที่ ชอบแสงนะ ชอบแสงแต่ว่า ออกแดดโดยตรงไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงใต้สแลน เครื่องปลูกที่ใช้เนี่ย อาจจะใช้กาบมะพร้าวก็ได้แต่ว่าโคนต้นต้องอยู่เหนือกาบมะพร้าวอย่า เอากาบมะพร้าวไปถมน้องนะหรือไม่ชั้นเราก็ใช้ ซากกระเช้าสีดา ซากกระเช้าสีดามาแปะปลูกเอา ตัวนี้ก็จะออกดอกช่วงนี้ฐานะแรงนะ ก็ เวลาออกดอกเขาจะออกดอกแบบเต็มข้อถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์หน่อยเขาจะออกดอกเต็มสายเลยแต่ไอตัวเนี้ย มันลอยออก แต่อย่างเนี้ยลำเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวจะกลับกล้อง นั่นๆอย่างลำเนี้ย เนี่ยอย่างลำเนี้ย เนี่ยมีกี่ช่อมี6-7 ช่อเลยนะ มี6-7 ช่อ ไม่โฟกัสจังงงมากแม่ คือไม่โฟกัส เนี่ย ลำเขาก็ จะเป็นสายห้อยลงมาระยงระยางอย่างนี้เลยค่ะ เนาะ นี่ เห็นไหมมีใบแต่ไม่มีดอกแต่ถ้าไม่มีใบมีดอกก็เหมือนคลิปล่าสุดที่เราทำให้ชมกันไงคะ ที่ทำให้ผู้ชมได้ดูกัน นะจ๊ะ โอเคจ้าจะแปะภาพดอกสวยๆของคุณวูดดี้ที่เขาเลี้ยงออกดอกสวยมากเดี๋ยวให้ชมกันนะจ๊ะในหน้าคลิปบ๊ายบายจ้าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะจ๊ะบ๊ายบาย